สวัสดีพี่น้องยายว่าไปเก็บเห็ดมาเด้มื้อนี้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่านางจ่อยนั่นค่าแต่งตัวให้กิ้งกับมนไปโรงเรียนนึ่งข้าวพร้อมค่ะ บัดทีนี้ก็เลยไปเก็บเห็ดพ้อเห็ดปวกหมู่หนึ่งก็เลยสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะเพี้ย มีแต่ตุ่มๆพี่น้องเอ้ย คนก็หลาย บ่แม่นแต่เฮา คนก็หลายคักคือกันพี่น้อง เพิ่นก็อยากโตก็อยากน้อ แนวหมู่นี่ปีละเที่ย เพิ่นก็เก็บเฮาก็เก็บ ผู้ใดแน่ ผู้ใดหลายผู้ใดน้อยแม่พี่น้อง เอ้ยได้ป่นได้แจ่วได้แกง ได้สุกูสุคนนั่นล่ะผู้บ่ได้ก็ผู้นั้นแน่ถิ่มใส่ตาให้กัน ข้อยถิ่มแน่เจ้าถิ่มแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย ยายวาดก็ได้อยู่นี่ได้พอสมควรนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่ง ผิดแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งคันวันเสาร์วันอาทิตย์ใครอยู่ โอ้ยดีใจหลายเด้พี่น้องเปิดใบตองขึ้นนี่โอ้ยมีแต่หัวแหลมๆอยู่ งามๆซะ เก็บไปก็สะอ่อนไปเบิ่งนี่พี่น้องตุ่มๆเด้อค่ะ บักคักอยู่เด้ พุ่นนา พี่น้อง เบิ่งแหน่ สุดยอดสุดยอดมื้อนี้ยายวาด สมปรารถนาหวังอยู่เด้พี่น้อง หวังว่าอยากได้เห็ดปวกมาให้พี่น้องนั่นล่ะสมเบิ่ง ได้อีหลีเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย คักบ่ เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่ล่ะค่ะสะอ่อนน้อสะอ่อนนำยายวาดบ่ อยากบ่ถ้าอยากมากินนำยายวาดเด้อ เบิ่งแหน่พี่น้อง ยายวาดก็สิแกงแบบแซ่บๆล่ะ คันเค็มมันยังบ่แซ่บเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ รู้บ่ คักอยู่เด้เนาะ คัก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 พี่น้องเอ้ย พูน พี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งช่วยกันกับยายวาดแหน่ ได้มาปึ๊บคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องปั๊บ อยากให้ซุคนได้เห็น เบิ่งแหน่พี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยสะออนหลายฮ้องคับป่าอยู่มื้อเช้านี่บ่ธรรมดา ฮ้องบักดังๆเลย เขาเจ้าก็ฮึบมาใส่ล่ะพี่น้อง ยายนี่เป็นหยังจั่งฮ้องโอ้ยพ้อเห็ดฮ้องมีแต่ยายนี่ผู้เดียวเด้อเขาเจ้าว่า มามามาเอานำกันสิดอกพู้นน่ะพี่น้อง สุดยอดสุดยอด อลังการ อลังการงานสร้าง เบิ่งแหน่พี่น้อง สะออนนำยายบ่เห็นละคักเนาะ คึกคึกอยู่ คนก็หลายยุงก็หลายมีแต่แนวหลายๆมื้อเช้านี้ เทิงผู้ฮ้องยุงกัดเทิงผู้ฮ้องพ้อเห็ด เบิ่งแหน่อักเอาบ่มีเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่พุ้นน่ะพุ้นน่ะ สะออนหลายคัก คันไปโทมก็ได้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันบ่โทมก็บ่ได้ คันบ่โทมก็บ่ได้เด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ล่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง บัดนี้ยายวาดก็สิเอาในถาดให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง งามบ่ได้หลายบ่ ได้พออยากพออยู่พอกินอยู่เด้เนาะพี่น้อง อืม บัดทีนี้ยายวาดก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเด้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ อย่าลืมยายวาดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมวาสนาเดินดงเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย